ขายขายอาหาร
สวัสดีค่ะ ช่องวดี ชาแนล นะคะ เข้ามา มาคุยกัน เข้ามาฟังกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะคะ แล้วก็พี่ๆช่องสามที่ยังติดมาแอบติดตามเราเนาะ ยังมาดูน้องคนนี้นะ พี่ก้อย พี่ไก่ เนาะ พี่ตุ๊ก พี่ก้อง ขอบคุณมากนะคะ พี่ไก่สองไก่เลยอะ ไก่ที่ดาวันไก่สุรคณา <laughs> พี่ตุ๊กกี้กับพี่ตุ๊กเจนอะ เออ พี่ก้อง พี่ก้อย พี่เบน คิดถึงจัง จากกันมานานเนาะ ที่ทำงานเนาะ จากมาเกือบสามปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้สองปีครึ่งแล้ว ที่ออกจากช่องสามมาเนาะ <laughs> ตอนนี้กำลังเดินทางอีกแล้วค่ะ จะต้องไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ พาแม่ไป โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะ ก็ เดี๋ยวคราวนี้มีลูกเป็น พลขับค่ะ ลูกเป็นพลขับให้ วันเพราะว่ายังไม่แข็งแรง วันนี้ก็นอนครึ่งวันกว่าจะลุกได้นะ กว่าจะฟื้นตัว มันแย่เลยค่ะ อาการลองโควิด ของคนเป็น เอส แอล อี และเป็นลองโควิด เป็นโควิดเนี่ย มันแย่กว่า แย่กว่าปกตินะคะ แย่กว่า ไม่ไหวนะคะ ร่างกาย แต่เราก็ยังจะต้องเป็นผู้นำพาเนาะ ต้องดู ต้องพาพ่อแม่ไปรักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็เดินไม่ไหวแล้ว ดีค่ะ ดีใจที่ได้กลับมาดูแลเขานะ เข้ามาใช้เวลาสองเกือบสามปีเนาะ ปรับตัวปรับใจกัน คนไม่เคยอยู่กันมาเกือบสามสิบปีนะ เอ่อ ก็ต้องมาทำปรับตัวปรับใจกันหน่อย อันนี้นะคะ คนสวย พาคนสวยนั่งรถเล่น วันนี้นะคราวนี้นั่งเล่นยาวไกลเลยค่ะ ไปถึงธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์รังสิต โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ เฉลิมพระเกียรติ เธอก็ นี่เธอเป็นบุคคลที่รอดจากโควิดได้อะ สามคนในบ้านแม่รอดได้คนเดียวอะ สุดยอดไหม เป็น super girl <laughs> รอดจากโควิดได้คนเดียวอะ ปลื้มไหม ปลื้มใจไหม ปลื้มใจที่ตัวเองรอดได้ แต่ยังว่าค่ะ ดิฉันก็อยู่ในบ้านกับแม่ แม่อยู่ในห้องนอน ดิฉันจะนอนนอกบ้าน นอกห้องนอนใช่ไหม แต่พ่อนอนนอกบ้าน แต่ดิฉันจะ save แม่ทุกอย่างค่ะ ดิฉันจะปิดปากแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ทุก ทุกที่ที่ดิฉันต้องจับช้อนจานอะไรเนี่ยค่ะ ก็แยกกันกิน ดิฉันก็จะ save แม่ไว้ ก็รอดค่ะรอด แกรอดตั้งแต่ว่าพ่อนั่งจามใส่แกตลอดเวลาแกรอดได้ยังไงนี่ยังงงอ่ะ แกสูดยาหอมชนิดหนึ่งค่ะ ยาประจำตัวแก แกบอกแกสูดเพราะยาชนิดนี้ทำให้แกรอดจริงป่ะแม่
อืม
จริงเปล่า
จริงดิ
จริงสิไงฉันถึงได้รอดได้ใช่ไหม
อืม อืม
<laughs> ยายบอกฉันรอดได้เพราะยานี้แหละฉันสูดเป็นประจำ จริงๆอาจจะเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าเขาสูดไปที่หลอดลมที่ปอดอ่ะ มันไม่น่าเชื่อที่ว่าเขาจะรอดได้ยังไง เพราะว่า พ่อจามใส่หน้าเขาตลอดเขานวดขาเนาะนวดขาให้แม่อะไรเงี้ยตอนเนี้ยตอนคืนใช่ไหมแล้วก็จามฮัชชี่ฮัชชี่ใส่ตลอดเวลาใส่ใส่แม่ แล้วแม่รอดได้ไงงงไหม เออแล้วเป็นกันทั้งบ้านรอดอยู่คนเดียวอ่ะ ส่วนดิฉันนี่มันอ่อนแออยู่แล้วไม่มีภูมิอยู่แล้วใช่ไหมฮะกินยากดภูมิอ่ะ แน่นอนไม่เหลือหรอกพ่อเอาโควิดมาเนี่ย ก็ไม่เหลือเลย
เมื่อยมือ
ไม่ ก็ถ่ายคนสวยไงถ่ายคนสวยไว้ดู
อืม
ถ้าถ้าไปก่อนหนูก็ไว้ดูถ้าหนูไปก่อนก็เอาหนูไว้ดูแล้วกันบอกให้ยูดูเปิด YouTube ให้ดู
อืม
มีหน้าหนูเล่นอยู่ในนั้นตลอดเวลา ดูแล้วอย่าร้องไห้นะ ดูแล้วต้องมีความสุขต้องหัวเราะด้วย ให้หนูไปก่อนเนาะ
ทำมาห้ามอะไรนี่
อ้าวดูแล้วมี ทำ YouTube ไว้ให้ดูเนี่ยเผื่อไม่อยู่จะได้แบบหัวเราะ <laughs> สวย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 
เป็นภาคจัง อืม รถแวบผ่านแวบ
แวบไปแวบมาตามันลาย มองกันไม่ชัด มีรถจอดข้างหน้าค่ะเราจะอยู่เลนซ้ายเพื่อที่จะถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะเราจะต้องขับรถช้าระวังนิดนึงก็จะอยู่เลนซ้าย ช่วงนี้นะคะไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปดูยูทูบเบอร์ทั้งหลายเลยค่ะ ดิฉันจะเป็นฝ่ายที่ติดตามรับชมพวกเขานะคะ พอดูไปหลายๆอย่างดูคนนั้นดูคนนี้ดูคนนู้น มันก็ได้รู้อะไรอีกหลายๆอย่างค่ะว่า กลเกมการทำคอนเทนต์ มันตลบตะแลงค่ะในสังคมนี้ ไม่มีความจริงในโซเชียลเลยค่ะ มีค่ะมีแต่ว่ามีไม่เต็มร้อย ทุกอย่างแฝงหมด ทุกคนทุกทีม แม้แต่ชาวบ้านธรรมดา ก็รู้จักรู้จักที่จะเจ้าเล่ห์เพทุกบายรู้จักที่จะทำเรื่องราว เพื่อให้ คนติดตามเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่อยู่
ไม่ต้องติดก็ได้แม่เดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวติดนะ แม่คาดเบลไม่ถูก แกคาดแล้วแกจะเป็นลม เราก็ไปดูค่ะหลายๆอย่างแล้วเราก็จะรู้ว่าทุกคนมีเล่ห์เหลี่ยม กลโกงกลเกมกลอยากได้เงิน คือทุกคนอยากได้เงินค่ะแต่บางทีก็อย่าให้เกินเกินหน้าเกินตามันก็ดูไม่ดี มีความอยากมากเกินไป มันก็ไม่ดี เอาให้พอดีพอดีค่ะ เขาให้ด้วยเสน่หาก็โอเคอย่าไปเล้าหรือ อย่าไปเล้าหรือและอย่าคิดว่า เอฟ ซี โง่ เขาให้เพราะเสน่หาคุณสงสารคุณเอ็นดูคุณ เขาไม่ได้โง่นะ เขาอาจจะฉลาดกว่าคุณได้แต่ว่าคนเราอะระบบหลงไหลน่ะ ถ้าการหลงไหลเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครค่ะ ขนาดจบโทจบด็อกเตอร์จบหมอจบแพทย์ยังหลงไหลในลัทธิอะไรบางอย่างก็มีเยอะแยะเลยนะคะ และจะมาหลงไหลกับคนที่น่าสงสารคนที่อยู่ในสภาพที่น่าสงสาร เราไม่รู้เกิดเหตุการณ์น่าสงสารขึ้นมาค่ะทำให้พวกเราสงสาร โดยที่เราไม่รู้ว่าคนที่เราสงสารเนี่ยเป็นยังไง จริงๆแล้วเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ จริงไหมคะ เราไม่สามารถจะไปรู้เขาได้ค่ะว่านิสัยลึกๆเขาเป็นไงรู้แต่ว่าเป็นผู้ที่น่าสงสารประสบอุบัติเหตุ อุบัติเหตุชีวิตที่ต้องสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้สนใจค่ะใครเป็นยังไง แต่ก็อย่าให้แบบ มันเกินหน้าเกินตาไปนิดนึงอย่าดูถูก ความคิดอย่าดูถูกอารมณ์ของ เอฟ ซี อย่าคิดว่าเขาโง่กูจะหลอกอะไรก็ได้ อย่าคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เขาดูเขารู้แต่เขาอาจจะหลงคุณเขาก็จะเชื่อคุณไปหมด เหมือนพวกเอ่อ เอฟ ซี ที่หลง หลง คนร้ายที่ทางการบอกว่า นี่เขาตกต้องเป็น ผู้ต้องสงสัย เขาหลงจริงๆนะคะหลงแบบโอนเงินโอนทองให้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะคะ เขาหลงมากๆอ่ะ คือก็น่าสงสารพวกเขาค่ะ แทนที่จะไปให้คนจนจริงๆอ่ะตอนนี้คือตอนนี้เขารวยแล้วนะคะจริงๆเราก็ต้องมี limit นะคะเราก็ควรจะหยุดได้ ไฟแดงอินบุรีค่ะนู่นตรงไปนู่นคือเป็นสะพานเจ้าพระยา คือพอ มาขนาดนี้เราก็ควรจะหยุดได้แล้วใช่ไหมคะเราให้เขามาเยอะจนเขารวยจนเขาพยองพองขน หยิ่งยโสทำตัวเหมือนไฮโซโก้หรู ไม่เห็นหัวใครแล้วเก่งกล้ามากเป็นคนที่ไร้สมองนะเป็นคนมีสมองเขาจะไม่มาลบราฆ่าฟันกับใคร แถมรบกับทนายโอ้สุดยอด ทนายนะคะ คุณไปมีเรื่องกับคุณทนายเนี่ยคุณกินขี้หมาดีกว่านะเออขึ้นศาลกินขี้หมาดีกว่าจริงนะ เขาบอกแล้วถ้ามีเรื่องมีความเนี่ยกินขี้หมาดีกว่าเออยอมกินขี้หมาดีกว่าเป็นความ นี่มีเรื่องกับทนายทนายจะดีจะชั่วจะดีจะเลวหรืออะไรยังไงก็ช่างอะค่ะแต่ว่าเขา เขาเก่งเรื่องกฎหมาย มากๆถ้าเขาเป็นทนายได้เขาสอบตั๋วทนายได้เนี่ยค่ะเขาจบเนติบัณฑิตได้เนี่ยค่ะ เขาเก่งเรื่องกฎหมายมากความเจ้าเล่ห์ความเล่ห์เหลี่ยมความต้องมีลูกล่อลูกชนในการเอาชนะความ มันมีค่ะ มันต้องเป็นอย่างนั้นและคุณไปเอ่อ ไปดูถูกเขาโอ้โหหาเขาไม่มีการศึกษาพูดได้ยังไงอ่ะตัวเองเป็นคนไร้การศึกษาแต่ไปว่าทนายเขาไร้การศึกษา เขายังไม่ดูถูกไม่บูลลี่คุณเลยคุณไปบูลลี่คนมีความรู้ความสามารถ คุณมีเรื่องกับทนาย
ไม่มีเติมน้ำมัน
เติมดิ ตึ๊ดตึ๊ดไปแล้วเตรียมเลี้ยวแล้ว แม่ถามต้องเติมน้ำมันค่ะเตรียมเบนซินที่นี่ดี เบนซิน เบนซิน บริษัท ปั๊มที่บ้านดี อ้าวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเติมน้ำมันนิดหนึ่ง แวะซื้อน้ำค่ะที่เซเว่น ยาย
อืมเพราะ
เป็นไงหน้าตา
ขันไม่ได้มา
ขาน แวะซื้อของค่ะเตรียมของไว้เพราะว่าต้องเตรียมเลยพรุ่งนี้ออกเช้ามืดก็ จะได้ไม่ต้องแวะเซเว่นเซเว่นค่ะแต่ก็แวะซื้อของกินอยู่ดีอะแต่ตอนนี้เตรียมน้ำไปก่อนค่ะเพราะว่าต้องใช้ เดี๋ยวเราก็ ฟัง YouTube ค่ะทำคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวนั่งฟัง YouTube ในรถไปนี่ละค่ะไปเรื่อยๆ ฟังป่าหนุ่ยก็มาทำตอนกลางวันเราก็ไม่รู้เนาะก็มาเจอมั่งไม่เจอมั่งตอนนี้ เย็นทำอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะป๋าหนุ่ย ลุงมงคล Channel ป๋าหนุ่ยเทวดาลุงมงคล Channel พี่หลวงมาไกล โหระพาโรซอรี่อัชราบ้านสวน เจ๊พรออนทัวร์เดชแนล สิบ จี แสวงเครื่องตั้มก่อกันดี จริงๆดูโยมทูต Channel ด้วยนะคะของมาดาม แล้วก็ลืมพูดค่ะดูด้วยนะ สนุกดี ด่าสนุกดี อารมณ์อยากฟังด่าแล้วก็ของ อะไรนะมุนีมุนีนี่ก็ตามเขามันด่าสนุกดีมุนีเขาด่าสนุกดี เออแล้วก็พวกกกอกทั้งหลายนะคะ อืมสาวๆกกอกหนุ่มๆกกอกก็ตามดูค่ะ ก็ฟังเขา ก็ ฟังแล้วก็มาคิดดูเนาะแต่เราดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องผิดหวังอะไรมากเพราะเราจะไม่เคยบริจาคอะไรเงินเนาะเพราะเราไม่ไม่อยู่ในสถานะที่จะไป support เรื่องเงินทองใครได้ เอ่อหา support หาดูแลแค่ครอบครัวของเราค่ะ มีแรงแค่นั้นค่ะ ตอนนี้ก็เลย ไว้ถูกเงินที่หนึ่งก่อนแค่ support นะ <laughs> แบบสามล้อถูกหวย โอเคนะคะขอบคุณมากนะคะทุกท่านขอบคุณเพื่อนเพื่อนเฟซนะคะขอบคุณพี่พี่ช่องสามขอบคุณเพื่อนเพื่อนโรงเรียนอินบุรีนะคะขอบคุณ เพื่อนเพื่อนปริญญาตรีเนาะขอบคุณค่ะคิดถึงมากคิดถึงทุกคนพี่พี่ช่องสามคิดถึงนะคะ เพื่อนอินบุรีจะว่าไปอยู่กันกลับมาอยู่บ้านแต่ก็ไม่เคยพบหาใครเลยค่ะเพราะว่าโควิดด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง ไม่พร้อมที่จะเอ่อไปเจอเพื่อนนะเนาะอืมหลายอย่างค่ะ ก็โอเคนะคะขอบคุณเพื่อนๆทาง YouTube เพื่อนใหม่ทาง YouTube ด้วย ดีใจมากนะคะ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ของเราขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์เนาะ ขอบคุณมากนะคะ ขอคุณพระคุ้มครองทุกท่านค่ะ ให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ